จับเบี้ยไปเจ๊
แก้วแก้วขมนะครับเด้ออันนี้ก็สิเบิดแล้ว
ไปไปน้ำ
จูไปหลายเติบแน่แล้ว ไหนล่ะเอาลองมากันนะโมมลึด โม ต้องมียาต้องมียาคา
ต้องต้องมีแนวตัดข้าวครับ
เออเอานี่อันนี้
นี่นะตัดข้าวชั้นเลิศ
อันนี้ยาคาเสื้อมันเนาะ
นี่
สุดยอดสุดยอด สุดยอด ครับผมอันนี้ก็เป็น งานนะครับงานฌาปนกิจนะครับก็มีการ ทำกับข้าวนะครับเมนูอีสานนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดู รู้สึกจะเป็นเมนูหมูนะครับไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรกินนะครับ
จักเมนูแม่น ถามว่ายิ้มผิดอ่ะ
ปาดโถวันนี้
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดเอาคนนี้เฮ็ดเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะถามพี่ตะเกอ เฮ็ดหยังกินเนาะครับวันนี้อันนี้
ผมช่วงเวลาเพิ่นกำลังรู้
อันนี้ฟักฟัก สีเฮ็ดลาบครับ
โอ้
ฟักไว้มื้นมีมีลาบ
ฝากไว้ไว้เออ
แล้วก็มีเฮ็ดไว้แกงไว้หยัง
อันอันนี้เราเราสิซอยจูได้นี่
จุดจุดเทียนจุดจุดอยู่
บ่
อันนี้ตัวนี้ว่าว่าสิจุ
หันนี่ล่ะ บ่ได้จุดที่บ้านนี่ล่ะ
บ่อันหมูหมูนี่มันจูมันสิแซ่บอยู่หรือว่าไง
แม่นบ่ล่ะ
โอ
ความ
โอ้ย
้
รู้สึกไหม
นี่สุดยอดคือนี่ละตับอ่ะ
ห่วย
ก็บ่ได้ว่าให้เราหรอกเราเราก็เฮ็ดหน้าที่
บ่มันสิคือเนื้อเนื้ออยู่ครับ
โอ้ยนี่สุดยอดอะจุตับอ่ะ
คือเห็นส่วนหลายเขาสิจูอันตับเนื้อไอ้หมูเนื้อเนาะ
เออมีของมาสมเยี่ยมมามาเฮ็ด
นี่ละจุจุตับเนี่ยที่เขากินเนี่ย
ปาด ไปแต่
เรียกโกโก้
โอ้ย
แต่ว่าถ้าแก้วมันจุ
ส่วนพ่อไปแต่ว่า
จุนี่
อันนี้ซอยห่างไปก่อนแม่นบ่
ครับซอยซอย
ห่วยมันมันมันบ่เข้าอะครับหรือว่าไงไอ้ความรู้สึก
ว่า มันมีแนวดับเท้าอยู่ด้วย
โอ้
มันมีขวดน้อยๆอยู่
ว่าว่าขอแตกต่างอันตับงัวกับตับหมูเนี่ยมันเป็นจังไดความรู้สึกเคยที่คนที่เคยกินมา
แตกต่างคือว่า
มัน
อ่ะกินกินนะครับเอา
กิน
ตับตับหมูมันดิแห้งแห้งกว่าตับ
ว่าไว้นะมาอยู่ว่าว่าบ่ว่า
อืมเนาะ
ตับงัว
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีสี่สิบดับ
แม่นอยู่ ถ้าได้ตับงัวนี่แห้งดีครับ
โอ้โห
เอา
แม่นอยู่ดอก
อันนี้ก็เลยนั่น
ตับหมูเนาะ
ได้ได้ตับหมูไปก่อน้
โอ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเขาจะสร้างไว้สร้าง
อันอันนี้ก็ฟักไว้เฮ็ดลาบเนาะ
สร้างไว้มาก
ฟักฟักฟักเฮ็ดลาบ
ครับผมอันนี้ก็เป็น เอ่อ คนมาร่วมงานนะครับแต่คือว่าทำ
คือวิถีอีสานครับ
ครับผม
ถ้าเป็นการเป็นงานคือเขาต้อง
ต้องมาซอยกันเนาะ
มา พี่น้องมาตุ่มมาโฮมกัน
เออ
มาซอยกันฟักเนื้อฟักหยัง
เดี๋ยวหูยักว่า
อันนี้คือว่าร่วม
ครับ
ร่วมแรงร่วมใจกันนี่เนาะ
แม่นเป็นสินน้ำใจครับ บ้านเฮาก็จังซี่แหล้วครับ
โอ้ ห่วยเอาตัวเว้ยตัวไอ้เบิ่งใส่เป็นอย่างเดี๋ยวเราซอยสักกันเนาะ
เอาซอยก่อนซอยก่อนครับ
ซอยซอยซอยห่างสักกันเนาะอันนี้อันนี้คือว่าอ่าเฮ็ดเตรียมไว้ยามมื้อเช้าวันเถอะ
จอยเอาไว้
มื้อเช้าครับเป็นเป็นอาหารตอนเมนูตอนเช้าที่มีมีลาบพวกลาบพวกไอ้ต้ม
อ๋อ ครับผม พวก
โอ้ยมาแล้วตะวันเนี่ย
เอ่อมัน
แต่ว่าเขาสิเตรียมอาหารตั้งแต่พี่ละตอนแลงพี่ละครับ
เอาแต่ตอนแรกเลยเนาะฟักให้มันอุ่นไว้รดวันเถอะครับ
เออตะวันอันนั้นแล้วน้องเขาเลย ตัวพี่ไม่สิทธิ์
อันนี้ก็เป็นเนื้อหมูนะครับผม
ตอนนี้ต้องรู้เอา ครับ
เพราะว่าเนื้องัวก็ค่อนข้างราคาแพงไปบ่
แม่นอยู่
ก็เนื้อหมูนี่สิถือสิถือกว่า
บอกกันแล้วตะวัน
ถ้าราคาซ้ำกันก็
จักหน่อย
สิมาปิดทางไปบ่
คือสิกินเนื้องัวล่ะ
ผู้ใดว่า
ก็เลยอันนี้ราราคา
ปิดทางผีอย่างที่เกิดขึ้น
โอ้อันอันนี้อันนี้
ก็เลยเอาเนื้อหมู
อันนี้แบบสดๆมันบ่บ่ได้ลวกเลยมันบ่
บอกแม่
บ่บ่นี่สดๆครับ
โอ้ครับ
ตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันเด้อครับเด้อ
มันสิปิดทางมันสิปิดทางไป
อ๋อ เนี่ยครับจะเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ
แต่ไม่ได้ไม่ได้จ้าความไม่ขึ้นเงี้ยน
คือว่าถ้ามีงานนะครับก็มาช่วยกันแบบนี้นะครับ
มันขึ้นปิดทางทุกคนของ
คนอีสานนะครับ
ทุกคนเขาว่า
วันนี้อยู่ที่ยโสธรนะครับผม
แล้วคนเขาว่า
อันนี้ก็เป็นตับแม่นบ่ครับคันคันกินดิบๆเนี่ยมันสิข้าวแม่นบ่ ข้าวโพดบ่
ตัวนี้ถ้า ต้องมีเกลียวมีแนวดับเขา
โอ้ต้องเพราะฉะนั้นต้องเอาไปลวกก่อนมันเถอะ
ลวกลวกก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งนะครับว่าเขาสิลวกจังไดลวกลวกจักหน่อยเนาะ
ถ้าเป็นตับหมู ถ้าบางคนนิยมกินเนี่ย คือว่าตับหมูนี่บางทีเลย
โอ้ เคยเห็นช่องกันบ่าวเฒ่าเพิ่นกินอยู่
เมียนอยู่
กินหลายกิโลอยู่กินนำบ่ได้หรอกครับมันมัน
อันนี้คือตอนน้อยนี่นี่
โอ้โห โอ้ยบ่ไหวแล้วเว้ยอันนี้อันนี้
ถ้า ถ้าบางคนมักนี่ตอนนี้
อ๋ออันนี้อันนี้ไปลวกมาแล้วเนาะ
ไอ้เจ้ามาเจ้ามาลวกจุ๊บ
ลวกมาแล้ว เจียวเจียว
โอ้ยอันนี้โอ้ลวกลวกมาแล้วก็ ก็บ่บ่บ่สุกพอปานใดเลยเนาะ
นี่เออลวก
ลวกเขาเรียกว่าลวกพอสะดุ้ง
สุกมันบ่แซ่บ
เออเอาเอากะว่าเอาจัก
มันหวาน
เอาจักประมาณนิดนึงเนาะ
หวานครับหวาน
ก็สินุ่มดีเนาะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเอ่อการกินส่วนบุคคลนะครับเด้ออย่าผู้ใดบ่มากินก็อย่าสว่ากันเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้ลวกมาแล้วครับเนื้อ อันนี้เป็นเป็นเนื้อหมูอ๋อลวก ก็สิลวกจิ้ม
บอกแน่ผู้ลวกอะไร
บ่ปากบ่เว้า
ลวกบ่แก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม เอาไหมก็เว้าไหมก็ได้มันมีอันใดเนี่ยก็
มีพริกมี พริกผงข้าวคั่ว
พริกผงข้าวคั่ว
ชูรส
แล้วก็ใส่
น้ำปลาดี
ดีดีขมนะครับดีแท้
อันนี้แท้ดีแท้ครับดีมาจากครกเลยครับ
ดีแท้เนาะครับ โอ้
วิธีดองอ่ะ เดี๋ยวมีในอัน อี พี ต่อไปครับ
เออ <laughs> วิธีวิธีเฮ็ดเฮ็ดจังไดเนาะ
วิธีเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดดี ดีคก
เอออัน
อันนี้ดีหมก
อันนี้คือว่าเฮ็ดแจ่วแบบง่ายๆบ่ต้องใส่บักนาวกันดอกคันใส่ขมแล้วคือว่าบ่ต้องใส่บักนาวเนาะ
บ่ใส่ใส่ขมเนี่ย คือเนียนเลยวะใส่ขมเนี่ย
บักนาวบ่
ห้ามใส่บักนาว
ห้ามใส่บักนาวบ่ต้องการความหอมบักนาวอันดอก
มันสิตัดกันเลย
อืมก็สิใส่ผงชูรสนะครับผมพริกป่นข้าวข้าวคั่วแล้วก็ ใส่เอ่อต้นหอมนะครับเนาะอันนี้ก็เป็น
ถ้าจิ้มน้ำนี่รสชาติได้เลยครับ
<laughs> เดี๋ยวจังไปเบิ่งก็สิบัดนี้ก็สิ
ครับผม สามสองหนึ่งศูนย์
เออ
เดี๋ยวรู้เลย
บาดเอาลองลองมันก็ได้เอาลองลองจุลองจุใส่ใส่อันใดอันนี้นี่เอาตับตับตับตัวนี้
เอา เอาเหรอ เนื้อตับ
เอออันนี้ลวกลวกก็สะเทินสะเทินนะครับผม
จับเบี้ยไปเจ๊
แล้วก็แจ่วแจ่วขมด้วยครับเด้ออันนี้ก็สิเบิดแล้วล่ะ
ปัจจัยไปน้ำปัจจัยไปน้ำ
ไปไปนะ
จุไปหลายเติบแน่แล้ว
เออบรรยายไปนะ
ไปละเอาลองมากันนะโมมเลือด
อ้าปากรู้
โม ต้องมียาต้องมียาคา
ต้องต้องมีแนวตัดข้าวครับ
เออเอานี่อันนี้
นี่นะตัดเขาชั้นเลิศ
อันนี้ยาคาเสื้อมันร้อน
นี่
สุดยอดสุดยอด สุดยอด สุดยอดสุดยอดเอาแต่ว่ามันก็จะเป็นเอ่อแนวจุนะครับอันนี้คือว่าลวก ลวกง่ายๆแล้วก็กินง่ายๆนะครับผมเป็น
แต่แต่แต่บางคนอาจจะกินดิบด้วยครับ
เออ
เพราะว่าจุซอยตับดิบเลยจุดิบเลย
ซอยตับดิบจุเลยมันเถอะแต่ว่าอันนี้เขาลวกจังหน่อยมันเถอะ
เอออันนี้เขาลวกจังไง
โอ้เพราะให้มันเอ่อ
อืมลวกจังไง
เพราะให้มันมี เสื้อโรคกระเทือนตายนั่นเนาะ
เมียนอยู่ พอสะดุ้งจังไง
บ่ตายก็มีแนวขายมันตายมันวะน้ำใสๆนี่ โอ้สี่สิบดีกรี
มันมีแนวขาอยู่
โอ้มีแนวขายนะครับเนาะ
มีแนวขาสี่สิบอยู่
อันอันคนอีสานกินนี่บ่ได้ย่านพยุงพยาธิมันว่า
บ่ครับเพราะว่ามีแนวขาอยู่
โอ้
มีแนวขาเชื่ออยู่
เขาเอิ้นแนวขาพยาธิ
มีสี่สิบขาอยู่ครับ
โอ้ครับอันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเนื้องัวนะเอ้ยเนื้อหมูนะครับผมเนื้อหมู
นี่แหละคือ
กับเครื่องใน
เอาไหมเจ้า
เอาลองอัน
ซาซิมิซาซิมิเมืองไทยครับ
เออเอาเอาจูจูซะกันไหมล่ะจูซะกันหนึ่งตัว
เออ เอามันต้องยกก่อนด้วย
เอายกก้อนบ่ล่างล่างข้อก้อนมันเถอะ
มันยังลื่น
หมวยโอ้ล่างเบิดเลยเนาะ เอาว่าในตัวไอ้ตัว โอ้นี่ครับยังไง
นี่ตับตับตับลวกเลย
อันอันนี้ตับนะครับผม
ตับลวก จูเกียว
แก้วผมพริกป่น ผงชูรสบื้อจังไหนยกโป้แถมก้อยวะ โอ้แซ่บขนาด
สุดยอดครับสุดยอด เบิร์ตอน
นี่เสียป่ะนี่
อืมหวานครับ
โอ้
เอาบ่
เอาเอายกก็ได้อัน
เจียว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 
อืม
เอาเว้ย
อืม
ไปเอายกยกนี่ครับก็คือว่าขาเสื้อไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
อืมขาเชือกก่อน
ขาเสื้อไปก่อนเอออันดับแรก เออแนวจุอันนี้
หวาน
ด้วย
แนวจุหวาน
ตับมันหวานครับ
ตับหวานหวานตุยๆได้เลยเถอะ
ด้วยเจ้ามันข้น
เออ
คนยังไง
โอ้โหบาดคำใหญ่ครับ
ครับใหญ่ ครับ
สุดยอดสุดยอดอันนี้ก็เป็นเอาเตียร่องมันก็ได้
ทำน้อยๆดอก
อืม ใส่โอ้ยมันคำหน่อยกระดอกกระเดือใส่โอ้โห
ง่ายๆครับง่ายๆบ่ต้องเอียงมากไหมคือว่า
เออ
ง่ายๆ
อันนี้ก็เป็นร่วมการร่วมแรงร่วมใจกันนะครับผมในงาน
กินง่าย
อ่ามีงานมีการกับชาวบ้านก็มาร่วมกันแบบนี้นะครับก็เป็น วิธีการกินที่ เป็นเอกลักษณ์นะครับเรียกว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ท่านใดที่ไม่
ทุกงานครับทุกงานต้องเป็นแบบนี้
<laughs> ก็ถือว่าเป็นการกินแบบธรรมชาตินะครับผม ประมาณจักเปอร์เซ็นต์ก่อนว่าว่างั้นไหม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของคนอีสานมันเถอะ
ต้องต้องมีงานฟักแล้วก็มีซอยจูแล้วก็มีการ
กินแบบนี้มันเถอะ
กินครับกินแบบนี้
กินง่ายอยู่ง่ายเนาะ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็มาเบิ่งการทำงานของเอ่อรวมแรงรวมใจกันว่างสันดีกว่านะครับผมโอเคครับ